ลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ดาวตัวตนกำลังจะย้ายออกจากภพมรณะ แต่ดาวความรักจะย้ายไปอยู่ภพมรณะแทน ดาวครอบครัวและดาวแห่งความรักเกิดใหม่อยู่ภพอริ แต่ดาวความรักเกิดใหม่มีมาตรฐานดีมาก เป็นราชาโชค รักเป็นดั่งต้นไม้ ถ้าหมั่นรดน้ำ ใส่ปุ๋ย ก็เติบโตได้ คนโสดสนิท พบรักกับคนต่างชาติที่ไม่ค่อยมีเวลามาสานสัมพันธ์ ถ้าชอบเขาก็ต้องเป็นฝ่ายคุณที่เข้าหาเขาก่อน คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ถ้าอยู่บนทางสายกลาง ไม่ตัวติดกันมากเกินไป และไม่ห่างเกินไป รักก็ยังสดใสได้ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักมีเกณฑ์เจ็บป่วย แต่จะเป็นโอกาสให้คุณได้ดูแลเอาใจใส่เขามากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2566 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่โดยอิงจากลัคนาเป็นหลักนะคะ ครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวตามหลักของโหราศาสตร์ไทยก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิป จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะแต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าเกิดว่าต้องการทราบดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวผ่านทางไลน์ค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดกันได้ Line ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ที่ใต้คลิปค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ โดยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 สถานะ 1 คือคนโสดสนิท 2 คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และ 3 คือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วนะคะ คนรักชัดเจนแล้วเนี่ยจะเป็นแค่แฟนกันหรือว่าแต่งงานกันแล้วก็ได้ค่ะสำหรับท่านที่สนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งทำแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวพิจิกลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าพิจิก ในลัคนาของคุณไม่ได้มีดาวใดเสียสถิตอยู่ ดาวตัวตนของคุณคือดาวพระอังคาร ดาวความรักคือดาวพระศุกร์ ในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง10 พฤษภาคม ดาวตัวตนอยู่ที่ภพเรือนมรณะ ต้องระมัดระวังสุขภาพ ความหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจได้ง่ายๆ ความมีพลังลบได้ง่ายๆ ส่วนดาวความรักเนี่ยตั้งแต่วันที่1ถึง4พฤษภาคม อยู่ในภพเรือนที่ดีค่ะเป็นภพเรือนปัตตนิภพเรือนความรักมีมาตรฐานเป็นเกษตรด้วยทำให้คนรักยังมีพละกำลังที่เข้มแข็ง ถ้าคุณจิตตกง่าย เขาก็จะมีพลังบวกที่มาเติมใจให้กับคุณได้ แต่มันจะเริ่มเสียก็ตอนที่ดาวความรักย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนมรณะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมเป็นต้นไป ยังดีที่พอย้ายมาแล้วก็ยังมีช่วงที่กุมกับดาวประจำตัวของคุณ นั่นแปลว่าดาวความรักกับดาวประจำตัวกุมกันอยู่ในภพเรือนมรณะ มีโอกาสที่จะมีความขัดแย้งกันบ้าง หรือมีเหตุให้ต้องห่างเหินกันบ้าง แต่หัวใจยังผูกกันอยู่ค่ะ เพราะว่าดาวมันกุมกัน อีกอย่างหนึ่งคือ ดาวพระพฤหัส ซึ่งเป็นดาวความรักสดใสดาวความรักเกิดใหม่ มีมาตรฐานเป็นราชาโชค แต่สถิตอยู่ที่ภพเรือนเสียหายนะคะ เป็นภพเรือนอริ อย่างไรก็ตามมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวความรักสดใสเข้ามากุมกันในช่วงครึ่งเดือนแรก ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับการที่ดาวประจำตัวและดาวความรักของคุณอยู่ในภพเรือนมรณะทำให้มันยังสามารถที่จะคุยกันได้ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องขัดแย้งกันบ้างทำให้เรายังรู้สึกเอื้ออาทรกันอยู่ ถึงแม้ว่าอาจจะมีแอบพูดจิกกัดจิกกัดกันบ้าง แอบประชดประชันกันบ้าง แต่ก็ยังมีใจรักกันอยู่ ดังนั้นความรักความสัมพันธ์มันจึงยังไปต่อกันได้ทีนี้พอดาวประจำตัวย้ายในช่วงวันที่ 10 พฤษภาคมเข้าสู่ราศีกรกฎ อันนี้เป็นภพเรือนแห่งความสุขความเจริญ เป็นภพเรือนที่ดี อะไรก็ตามที่เคยเป็นเรื่องจุกจิกรำคาญใจ ที่เคยมีพลังลบในตัวคุณเนี่ยมันจะหายไป คุณจะมีพลังบวกมากขึ้น จะคิดบวกมากขึ้นถึงแม้ว่าคนรักของคุณจะเริ่มคิดลบและเพราะว่าดาวประจำตัวเขาอยู่ภพเรือนเสียหาย แล้วก็มีความจุกจิกขี้นอยกับคุณเยอะ แต่พอคุณมีพลังบวกเนี่ยมันก็ช่วยประคองไปได้ ดังนั้นความรักในช่วงเดือนนี้ต้องเป็นคุณนะคะที่ต้องดูแลนะ แต่เชื่อว่าคุณดูแลได้ เพราะว่าถ้ามันเป็นความรักแท้เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักหรอก เนื่องจากว่าดาวพฤหัสยังพยุงอยู่ ดาวพฤหัสยังส่งผลดีในแง่ของการที่เป็นราชาโชค แต่จะบอกว่าไม่มีปัญหาเลยคงไม่ใช่นะอาจจะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกรำคาญใจบ้าง โดยเฉพาะคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วแต่งงานกันแล้วต้องระมัดระวังในเรื่องของคนรักเจ็บป่วยค่ะ เนื่องจากดาวครอบครัวก็อยู่ในภพเรือนอริ ดาวความรักก็อยู่ในภพเรือนมรณะ ในภพเรือนความรักก็มีดาวมฤตยู ซึ่งเป็นดาวแห่งการเกิดเหตุเพศภัยเข้ามาอีก ดังนั้นเนี่ยมันโยงไปถึงในเรื่องของการเจ็บป่วยได้ง่ายมากๆเลย คนรักมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยหนัก ตรงนี้ถ้าในช่วงต้นเดือนยังไม่ได้มีใครเป็นอะไร รีบพากันไปแก้เคล็ดในเรื่องของการเจ็บป่วยเอาไว้ก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นไปตรวจร่างกายเน้นเจาะเลือดมันไปเลย ให้มันเสียเลือดเจ็บตัวไปก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีสุขภาพไม่ดีอะไรอย่างไงรีบรักษา มันก็จะรักษาได้เร็ว หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ตรวจร่างกายอยู่เป็นประจำอยู่และยังไม่ถึงรอบที่ต้องไปตรวจเนี่ย ก็ไปทำบุญอย่างอื่นแทนก็ได้เป็นการแก้เคล็ด ไม่ว่าจะเป็นไปบริจาคเลือด ไปปล่อยสัตว์ที่กำลังจะโดนเชือด ไปทำสังฆทานยา ไปทำบุญโรงศพ พวกนี้ก็จะเป็นตัวช่วยได้ แต่ที่สำคัญคือต้องดูแลร่างกายมันออกกำลังกายทานอาหารดีๆ พักผ่อนให้เต็มที่ พวกนี้สำคัญมากดูแลกันและกันดีๆ ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรหนักนะคะ ทางด้านคนโสดสนิทเนี่ยโอกาสพบรักจริงๆแล้วถือว่าน้อยมากนะคะเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณมีช่วงที่อยู่ในภพมรณะพอดาวประจำตัวย้ายออกจากภพมรณะดาวความรักก็มาอยู่ในภพมรณะแทนมรณะเนี่ยมันแปลว่าโสดไม่มีคู่อยู่แล้วแต่เนื่องจากว่าดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสมันมีมาตรฐานเป็นราชาโชคและกุมกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ดังนั้นโอกาสในการก่อเกิดความรักถือว่ามีค่ะเพียงแต่ต้องเฟ้นต้องหาหน่อยเพราะจะต้องหาให้ตรงกับคำว่ามรณะก็คือคนรักที่มีตำหนิคนรักที่มีตำหนิก็แบ่งไปทั้งหมด4อย่าง 1 คือคนต่างชาติ 2 เป็นคนชาติเดียวกันก็ได้แต่อยู่ไกลๆกันอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศต้องมีระยะทางมาเป็นตัวขวางกั้น 3 เป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่าย 4 คือคนที่แก่กว่าเยอะๆประมาณ7ปีขึ้นไปตรงนี้ถ้าคุณมีโอกาสได้พบเจอแบบนี้ก็มีโอกาสจะสานสัมพันธ์ไปสู่การเป็นความรักได้เพียงแต่ว่าการสานสัมพันธ์เนี่ยอาจจะต้องเป็นคุณนะคะที่ต้องพยายามมากหน่อยเพราะดาวความรักอยู่ในภพมรณะคุณจะเจอคนที่มีอุปสรรคปัญหาในชีวิตถ้าเขาไม่ได้เจ็บป่วยนะเขาก็อาจจะมีพันธะภาระมีหน้าที่การงานที่เขาจะต้องไปต่อสู้แก้ไขฝ่าฟันทำให้ไม่ค่อยมีเวลามาสานสัมพันธ์กับคุณเท่าไหร่ค่ะแล้วก็คุณจะใจร้อนไม่ได้นะเพราะว่าดาวมันยังสถิตรวมกันอยู่ในภพเรือนอริหลายดวงเลยแถมยังมีดาวมฤตยูมาอยู่ในภพความรักอีกถ้าใจร้อนเนี่ยความรักเนี่ยมันจะแตกสลายได้ง่ายแต่ถ้าเกิดว่าใจเย็นๆค่อยๆพัฒนาอะไรกับใครไปคนที่มีคนคุยที่คุยมาเนิ่นนานแล้วก็เหมือนกันค่อยๆพัฒนากันไปรู้จักเดินทางสายกลางไม่ตัวติดกันมากเกินไปไม่ไปตามเขามากเกินไปรู้ว่าเขายุ่งก็ยังจะตามเขาอยู่นั่นแหละอันนี้ก็ไม่ได้นะคะก็ต้องอยู่ในจุดที่แบบพอดีพอดีนะเราเป็นฝ่ายที่เข้าหาเขาก่อนคุยกับเขาก่อนแต่เราก็เข้าใจว่าเขายุ่งช่วงเวลาไหนที่เขาไม่ยุ่งเราก็ค่อยทักไปอะไรแบบนี้นะคะมันจะเป็นตัวช่วยที่ค่อยๆพัฒนาความรักไปได้ส่วนคนโสดสนิทใครก็ตามที่ไม่ได้มีโอกาสพบเจอกับคนตามลักษณะที่บอกไปเดือนนี้เป็นโสดไปก่อนจะดีกว่าค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยไพ่ตั้งต้นเป็นไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่9เหรียญนี่คือไพ่ของคนที่มีพร้อมสมบูรณ์และหน้าที่การงานการเงินแต่อ้างว้างดังนั้นตอนนี้ก็เหงาเหงาอยากจะมีรักอยากจะมีคู่แล้วมันก็มีโอกาสนะคะโดยไพ่เนี่ยบอกว่าโดดเด่นที่สุดในเรื่องของคนต่างชาติคือดวงดาวบอกว่ามันมี4ลักษณะตามที่บอกไปแต่ถ้าดูจากไพ่ไพ่บอกว่าโอกาสจะพบรักกับคนต่างชาติมีสูงสุดชาวพิจิกใครก็ตามที่ได้เจอต่างชาติอยู่แล้วหรืออยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอยู่แล้วหรือได้เดินทางบ่อยๆเนี่ยคุณจะมีโอกาสสำหรับเดือนนี้เพียงแต่ว่าเขาคนนี้มาพร้อมไพ่ Emperor นี่คือไพ่ของคนที่มีภาระเยอะมีหน้าที่การงานสูงส่งจริงๆแล้วเขาโปรไฟล์ดีเลยแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเท่าไหร่เพราะ Emperor เนี่ย 70% ของชีวิตคือการทำงาน คือการทำมาหากินสร้างเงินสร้างรายได้ อีก 30% ถึงจะเป็นเรื่องของความรัก เขาจะไม่ได้เช้าถึงเย็นถึงนะคะ ถ้าคุณต้องการจะสานสัมพันธ์ คุณจะต้องเป็นฝ่ายที่ไปเช้าถึงเย็นถึงเอง คุณจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหาเขาก่อน จะต้องเป็นฝ่ายที่ไปทักเขาเช้าสายบ่ายเย็น แล้วก็ไม่ใช่ว่าทักเขาแล้วก็ต้องไปคิดว่าเขาจะต้องตอบคุณตลอดเวลานะ มันมีไพ่ของการนอยง่ายที่ขึ้นมาด้วย นั่นแปลว่าบางทีคุณคาดหวังว่าเราจะสานสัมพันธ์ เราทักเขาไปเขาก็ตอบเรามา บางทีมันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าเขายุ่ง เขาอาจจะติดประชุมอยู่ ทำมาหากินอยู่ ดังนั้นคุณก็ต้องหาจุดที่เป็นทางสายกลางว่าทักเขาเวลาไหนที่เขาจะตอบคุณได้ แล้วก็ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ถ้าคุณอยากสานสัมพันธ์กับคนนี้ต้องเป็นฝ่ายคุณที่เป็นฝ่ายกระตือรือร้น แล้วก็อยู่ในทางสายกลางด้วย มีโอกาสจะสานสัมพันธ์กันไปได้แบบยาวๆ เพียงแต่ว่ามันจะไม่เร็วนะคะ ถ้าคุณต้องการจะให้ไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนเลย เดือนนี้ไม่ได้ เพราะว่าไพ่จบไพ่สรุปยังเป็นไพ่ The Hermit นี่คือไพ่พระ ไพ่พระก็คือยังเป็นโสดอยู่เลยนะ แต่ว่าเนื่องจากไพ่มันดำเนินมาเนี่ย มันเป็นไพ่ดีทั้งสิ้น แปลว่าความรักครั้งนี้มันก็เป็นความรักที่ดี อาจจะมีบุญหนุนนำ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีอะไรมากระตุ้นมากพอ ที่ทำให้ก่อเกิดความรักแบบรวดเร็วได้ มันต้องช้าๆ ต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไป คุณก็พยายามอย่าไปกระทุ้งเขามากเวลาที่เขาไม่ได้ตอบไลน์ของคุณ คือบางทีมันได้เจอกันที่ต่างถิ่นต่างแดน แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติ อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อย แล้วก็เราก็ไม่ได้รู้ว่าเขาไปทำงานหรือเปล่า แล้วเราก็จะเริ่มนอยแล้วว่าเอ๊ะที่เราทักเขาไปแล้วเขาไม่ตอบเนี่ยคือไปทำงานหรือเป็นอะไรหรือไม่อยากคุยกับเรา มันมีโอกาสที่คุณจะนอยได้ง่ายเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันได้ไพ่ราชินีถือถ้วย คือรักก็รักจริงอยู่แต่คิดเยอะคิดมาก คิดจุกจิกได้ง่าย แต่ถ้าคุณไม่ไปนอยเยอะนะคะ แล้วก็ค่อยๆสานสัมพันธ์ คิดซะว่าคนนี้เป็นเพื่อนไปก่อนถ้าเกิดว่ามันพัฒนาได้ในอนาคตค่อยว่ากัน ถ้าพัฒนาไม่ได้เราก็มีเพื่อนใหม่ที่คนนี้ก็ดูว่าเป็นคนดีคนหนึ่งนะ ก็ค่อยๆดูกันต่อไปค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ถือว่าไพ่สวยนะคะ คิดว่าชาวพิจิกที่ยังไม่มีสถานะอะไรกับใครเนี่ยน่าจะดำเนินความสัมพันธ์กับคนคุยของคุณกันไปได้แบบราบรื่น เพราะไพ่ดีทั้งหมดไม่มีไพ่เสียเลยนะ แต่ว่าน่าจะออกเป็นแนวว่าคุณทั้งคู่ไม่ได้ตัวติดกันมาก คุณได้ไพ่เดอะซันเป็นคนที่มีสังคมเพื่อนฝูง บางทีก็มีงานสังสรรค์ มีงานสังคมให้ได้ไปออก ตัวเขาได้ไพ่ The Magician แปลว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆให้ได้ทำ และเป็นกิจกรรมที่อาจจะไม่ได้ไปทำร่วมกัน การที่คุณไปงานสังสรรค์เขาก็อาจจะไม่ได้ไปด้วย ดังนั้นมันจะมีเวลาที่คุณไม่ได้เจอกัน แต่ไพ่ความสัมพันธ์เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าคือ passion ที่ยังมีต่อกันอยู่ หนึ่งไม้เท้าคือการที่ยังมีกิจกรรมที่ให้ทำร่วมกัน และเป็นกิจกรรมที่มีความสุข มีความ smooth มีความราบรื่น ดังนั้นถึงแม้จะมีบางช่วงเวลาที่ไม่ค่อยได้เจอกันบ้าง แต่ก็ยังหาเวลาที่มาเจอกันจนได้ ซึ่งมันดีสำหรับสถานการณ์ในช่วงเดือนนี้ เพราะเดือนนี้เนี่ยดาวความรักอยู่ภพมรณะเนี่ย ถ้าเจอกันบ่อยมาก มันจะมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ ด้วยสังคมเพื่อนฝูงหรืออะไรบางอย่างในชีวิตของคุณทั้งคู่ทำให้คุณไม่ได้มีเวลามาเจอกันบ่อยนักแต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้มาเจอกันเพราะไม่ได้อยากมาเจอกันแต่ไม่ได้มาเจอกันเพราะมันมีกิจกรรมอื่นๆที่จำเป็นจะต้องไปและมันก็เป็นกิจกรรมที่มีความสุขสนุกดีด้วยกันทั้งคู่พอว่างก็มาเจอกันพอแบบนี้มันเรียกว่ามันเดินทางสายกลางด้วยสถานการณ์รอบข้างที่บังคับให้คุณจะต้องอยู่บนทางสายกลางอยู่แล้วบังคับให้คุณทั้งคู่ไม่ได้เจอกันบ่อยมากอยู่แล้วแต่เมื่อมาเจอกันมันจะมีความอบอุ่นมันได้ไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ที่สวยมากเลยคือราชาถือถ้วยนี่คือไพ่ของการเอื้ออาทรกันห่วงใยกันพยายามจะดูแลกันและกันในช่วงเวลาที่ดูแลได้ช่วงเวลาที่มาเจอกันเนื่องจากว่ามันเคยไม่ได้เจอกันเพราะต่างคนต่างไปทำกิจกรรมพอมาเจอกันมันก็จะมีความรักมีความอบอุ่นเพราะว่าความคิดถึงตรงนั้นมันถาโถมทำให้ทุกครั้งที่เจอกันในช่วงเดือนนี้มันจะเป็นช่วงเวลาดีๆอาจจะเจอกันน้อยหน่อยค่ะแต่ทุกช่วงเวลาที่ได้เจอกันมันฟินค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะดูจากหน้าไพ่แล้วไม่ได้น่ากลัวเท่ากับดวงดาวนะคะไพ่กับดวงดาวต่างกันอย่างไรดวงดาวเนี่ยมันดึงเอามาจากกรรมเก่าของพวกคุณไพ่คือกรรมใหม่ที่เราทำกันมาดังนั้นเนี่ยถ้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณและคนรักเนี่ยดูแลเอาใจใส่กันดีมันก็เป็นรักแท้แล้วล่ะในช่วงที่แม้นดาวความรักจะเดินเสียเดินเข้าภพมรณะซึ่งแปลว่าเลิกราเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเลิกราเพราะดาวความรักมันก็เดินเข้าภพมรณะทุกปีอยู่แล้วอาจจะปีละครั้งหรือบางทีถ้าเดินผิดปกติก็อาจจะอยู่ในภพมรณะเนิ่นนานด้วยซ้ำมันก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องมาเลิกกันทุกปีมันอยู่ที่ว่าเป็นรักแท้หรือไม่ถ้าเป็นรักแท้มันจะทำให้เราสามารถผ่านพ้นในช่วงเวลาที่ดาวเดินเสียได้ดังนั้นอุปสรรคปัญหาในช่วงเดือนนี้ถ้าดูจากไพ่แล้วไม่ได้เยอะจะเป็นเรื่องของสุขภาพของคนรักคุณมากกว่าค่ะเพราะว่าเขาได้ไพ่ประจำตัวคือไพ่สี่ดาบเลยคือไพ่ของคนเจ็บออดๆแอดแอดคือไพ่ของคนที่ไม่ค่อยมีแรงและอาจจะมีพลังลบเยอะหน่อยแต่ไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่สเตรนนี่คือไพ่ของคนแข็งแรงแต่ก็อาจจะต้องเป็นช่วงหลังวันที่10พฤษภานะเพราะว่า1-10พฤษภาเนี่ยดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพเรือนมรณะอาจจะยังอ่อนแรงอยู่นะแต่หลังวันที่10เนี่ยคุณแข็งแรงและแต่คนรักของคุณอาจจะเจ็บป่วยแทนหรืออาจจะติดจากคุณก็ได้คือคุณป่วยก่อนพอคุณหายเขาเลยเป็นตามตรงนี้เป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้ดูแลเอาใจใส่เขาเขาจะไม่มีอะไรมาทะเลาะกับคุณเพราะว่าเขาป่วยอยู่นะหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้เจ็บป่วยทางร่างกายก็ได้นะแต่อาจจะไปเจออุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตเพราะดาวประจำตัวของเขาอยู่ในภพมรณะอาจจะมีหน้าที่การงานที่เคร่งเครียดนะก็เลยป่วยจิตป่วยใจตรงนี้ก็เป็นคุณนี่แหละที่สามารถจะไปเติมกำลังใจให้กับเขาไปคอยดูแลเอาใจใส่ไปคอยหมั่นรดน้ำพรวนดินให้กับความรักครั้งนี้ถ้าตัวคุณเป็นคนทำคุณดูแลได้ความรักครั้งนี้ยังมีความมั่นคงอยู่ยังได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนี่คือไพ่ของการที่ยังหวงแหนความรักซึ่งกันและกันราชินีเหรียญอาจจะไม่ได้หวานแหววโรแมนติกอะไรแต่ว่ามันมีความจริงจังมีความจริงใจ มองไปในอนาคตก็ยังเห็นกันและกันอยู่ในชีวิตคู่ชีวิตรักไพ่จบไพ่สรุปก็สวยเป็นไพ่6ถ้วยนี่คือไพ่ของการที่เหมือนเราได้ย้อนกลับไปในช่วงที่เรารักกันใหม่ๆในช่วงโปรโมชั่นในช่วงที่เรามีกันและกันแล้วอะไรอะไรก็สวยงามโลกเป็นสีชมพูไปหมดเลยดังนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยคือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะคนรักกำลังป่วยหรือกำลังทดท้อใจกำลังเครียดในเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยมีพละกำลังที่แข็งแรงสมบูรณ์และคุณจะมีพลังบวกที่ไปเติมใจให้กับเขาและมันจะทำให้เขาเห็นความดีงามของคุณและเขาก็จะรักคุณมากขึ้นค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายขายอยู่ในเว็บ Meb eBook ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่ description แล้วก็ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดมี YouTube อีกช่องหนึ่งใช้ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนนะคะ เป็นช่องนิยายเสียงของเกดเองค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ